จะบอกว่าสิมาเป็นพระเอกหมอลำ
เอา
สิมาเป็นตลกเพราะซ้ำนี่บ่
ผู้ใดล่ะ
ข่อยรับบ่ได้อีหลี
เป็นหยัง
ต่อไปนี้เขาเลิกกันเอาไปของตลกมันบ่มีค่า
เป็นหยังที่ว่ามีค่ะ
จักหัวมันเดียว
เอา
เราเด้อต่อไปนี่ เขาเลิกกันไอ้นั่นจะพี่ต้องไปยังสิ
โอ้ เป็นตลกซื่อๆกัน ผิดหลาย
พี่แต่ตลก เจ้าก็เห็นแบบนี้เห็นโตจะบอกว่ามีค่า
เฮ็ดบ่
เจ้าเห็นคนอื่นหัวควันยังสิบอก
เออ
ใส่จะบอกข่อยว่าจะสิมาเป็นพระเอกหมอลำ
เพลงหมอลำเฮ็ดบันทึกท่ากับพีช ฮะอีนี้บอก เออ
เป็นมวนนอกสู่